กราบเรียนประชุมคณะกรรมการอำนวยการการจัดงานพระศพสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชให้ที่ประชุมทราบขอกราบเรียนเชิญครับผม
กราบนมัสการนะครับ ก็จากการที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์ประธานที่ปรึกษาได้มีการ เสด็จพระราชดำเนินกำหนดวันพระราชทานเพลิงศพ ระหว่างวันที่ 15 ถึง 28 นะครับธันวาคม 2558 โอนไม่ได้มีนะครับเสนอให้มีใหม่กำหนดการ งานพระราชกุศลพระ ตามที่ทราบกันดีแล้วนั้นนะครับวันนี้ก็มีการประชุมก็จะต้องการทุกท่านได้มีข้อเสนอแนะหรือข้อสังเกตเพิ่มเติมได้นะครับขอเรียนเชิญฝ่ายเลขานุการนำเสนอต่อไปครับ
ประชุมคณะกรรมการอำนวยการจัดงานพระศพเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2500 พระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์ประธานที่ปรึกษาทรงมีพระราชบัญชา และฝ่ายเลขานุการได้หารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยได้มอบหมายให้จัดเตรียมอุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่องเสียงต่างๆไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย